ก็ให้ภูกินอยู่
แล้ว
อ๋อ
จะปิดร้านนะครับป้าคำใสก็จะไปส่งของ
ปิดไปส่งของมาแล้วก็เปิด
มาแล้วก็เปิดค่ะ
ออเดอร์อีกแล้วปังปังอีกแล้ว
อืมสาธุสาธุ
<laughs>
โอ้ย ให้มันได้ออเดอร์ปังๆเถอะลูก
กินแล้วบอกเข้านั่น
กินแล้วครับ
เดี๋ยวข้ากินแกงเอาไหมนะไปส่งของแป๊บเดียว
อ่าปิดร้านแล้วนะนะครับ
โอ้ยมามัดอยู่ยังได้มัดไปที่เอาเข้าอีก
เราก็จะปิดร้านเนาะนะฮะ
เอาก็อันนั้นรถ กินยากเนี่ย
จับจับ
งับเข้าไปรู้เลย
เอาได้ไหม โอเค ยังไง
ย่างซิว่าได้ฉลาดเฉลียวอย่างเลยเพิ่นอยู่
อ๋อ อ่ะโยนทิ้งเลย อ่ะ เอาออกข้างนอกอ่า
ต้องอย่างนี้แหละ
มันกันฝนได้อันนี้นะ
โอเค
เออเอาไว้หันละเอาไว้หันละ ดูลูกดู
มีเอฟซี นะฮะมาซื้อ
ผู้ใหญ่ใจดีมาแล้ววันนี้เอา
โอ้ ปิดร้านแล้วนะครับปิดร้านแล้วก็ต้องเปิดเออ
เอาเป็นแล้วก็เปิดเพราะว่ามี
ปิดเปิดนะ
โอ้ยดีใจถ้าบูมาแม่จับให้ไปไปเปิดร้าน
โอ้ อ๋อ ไปไปเปิดร้าน
จ้าเปิดร้านเปิดร้านนะลูกนะนี่ เอฟ ซี ยืนรออุ้ยมีแบบนี้นานๆนะคะถึงมีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีง่ายๆนะคะ เนี่ย อุ้ย
เลือกเลยนะครับ
เอานี่ลูกถ่ายถ่ายถ่าย
ได้นะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่าดูเสื้อผ้าเนาะ
มาดูเสื้อผ้าด้วยค่ะจะชอบในหุ่นหรือชอบใน
นี่นะครับ
ไหนได้หมดนะคะรออยู่ทั้งวัน
โอ้มา พี่นุวัฒน์ก็ยืนคุยอยู่นะ เอฟ ซี นะฮะวันนี้ก็ ลุงก็กลับนะก็ไป บึงกาฬนะครับ เอฟ ซี ร้านก็ปิดบ้างลุงจิมมี่ก็ไม่อยู่เนาะ อ่าก็เหลือนี่ฮะ อ๋อ นะครับผม อ่ะ ก็จะ
น้องเนาะ
ซื้อ
แม่น
ของ
น้องซ้ำน้องล่ะ
อืม
แบบนี้ก็เราอยากได้แบบใดก็เลือก
อย่างแรก เอาผสมแล้วบอกว่าท่านมัก
ว่ามักไว้ว่า
อืม
เอาเถอะ
มักแล้วมันก็เวลาผสมมันง่ายแล้วมันก็ หลมเละเลย อืม มาโลด เอฟ ซี หลาย
ฮะ โอ้ขันเงินขันทอง <laughs> ไม่ใช่นะฮะ เอฟ ซี เรียกว่าขันเงินขันทองนะฮะ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าชามเหรอ นี่นะครับเอามาแทนขันนะครับสุดยอด
แต่แล้วเราต้อง
<laughs> ประหยัด
ไม่ใช่ แล้วก็
ยังไง
ยังไม่ได้ซื้อผมก็เลยต้องเอา
ยังไม่ได้ซื้อ
อันนั้นใช้ไปก่อน
ใช้ไปก่อนเนาะอันนี้คือเจาะใช่ไหมเนี่ย
เจาะ
เจาะ ที่เราตากผ้าเนาะ
อืม ที่เราเปิดผ้าผ้าไว้ยามเข้าห้องน้ำ
อืม คนลุกมาแล้ว เอฟ ซี
ฝนแรง
พายุกระหน่ำ
พายุเข้า
พายุเข้าเลย ลงเม็ดมาแล้ว จะท้ายเลยบ่ จะท้ายเลยบ่ ผมเบรกไว้อยู่ ฝนลงเม็ดหน้าตั้งไว้อยู่หันน่ะมันถือโทรศัพท์อ่าลงเม็ดละ ฮะ
ผมก็บอกโอ้ คนเปียกหมดแล้วปูนอ่ะ แล้วต้องเอาแล้วปิดไว้ก่อน
<laughs> นี่นะครับสี หวังก็ นะนะ ซื้อของมาแล้วเนาะนะครับเอาไปดูกัน มาอัปเดต ลุงหวาง ออกไปพบปะผู้คนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
<laughs> ฮะ
เอาเวลาให้ตัวเองก่อน
เอาเวลาให้ตัวเองฮะ อืม ทำอะไรอ่ะไหนสั่งของมาไม่ใช่เหรอ ฮะ
เออของก็อยู่ข้างนอกนะ
สั่งมาอะไรล่ะ
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ดูเลยแต่ว่า
อืม
เขานัดว่าตอนบ่ายเอามาแล้วมั้ง
อืม
ถ้าภูมาตรงนั้นไม่เห็นนะ
ยังไม่ได้สังเกตเลย
อืมนี่ก็มาก็ไม่ได้ดู
กินข้าวยังนะ
กินมาแล้ว
อืม กินกับอะไร
กินข้าวมันไก่
ซื้อมาฝากผมไหม
ไม่ได้ซื้อ
โอ้ทำไมไม่ซื้อมาฝากไปแล้วน่ะ
ใครจะรู้ว่าจะมา
<laughs>
อืม ก็ต้องโทรสั่งเลย
จริง อืม อันนี้ก็คือผสมปูนต่อใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่านะครับเราก็จะมาผสมปูนกันยืมแว่นหน่อยนะ
นะ
ลุงหวังมีหลายอันไม่ใช่เหรอ แว่นไหนมันที่ใส่ได้เท่ๆน่ะ ฮะ
นะ
แว่นอันไหนที่ใส่แล้วเท่
ใส่แล้วเท่หมดแหละ
จริงอ่ะ
อืม
เป็นไงลุงหวัง